รอยบุบ2รอยนี้บน Vespa GTS เนี่ยนะครับท้าทายมากสำหรับผมนะครับโดยเฉพาะรอยที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ลึกมากแล้วก็อยู่บริเวณตรงสันซึ่งส่วนนี้แข็งมากๆนะครับผมจะต้องซ่อมโดยที่ระมัดระวังไม่ให้สีแตกนะครับ เรามาชมท้ายคลิปกันว่าผมจะสามารถทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ รอยบนนะครับผมดันขึ้นมาเรียบร้อยเหลือรอยนี้นะครับรอยที่ท้าทายมากๆมาช่วยผมลุ้นนะครับว่างานจะออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ 5:45 แล้วครับ ทำได้ประมาณนี้ พรุ่งนี้มาทำต่อครับ ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผลงานก็เหลือตรงรอยที่มันถูกกระแทกลงไปลึกๆนะครับมันจะเป็นรอยขีดบางๆอยู่นะครับ